สะเทือนทั้งโลกค่ะ หลุดข่าวลือสนั่น Maroon 5 ดึงลิซ่ามาแจม แถมอดัมเลอวีนหลุดพูดแบบนี้ค่ะ แฟนเพลงทั่วโลกเตรียมตัวลุ้นข่าวใหญ่แห่งปีกันได้เลยนะคะ เมื่อมีเบาะแสหลายอย่างค่ะ บ่งชี้ว่าอาจจะมีโปรเจกต์ระดับโลก ระหว่างลิซ่า BLACKPINK กับวงป๊อปร็อกชื่อดังทางฝั่งอเมริกาอย่าง Maroon 5 ค่ะ หลังจากที่บัญชีโซเชียลมีเดียทางการของวงนะคะ โพสต์ภาพเงาปริศนาที่แฟนๆ ตาเหยี่ยวพากันจับสังเกตว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยดูคล้ายกับเงาของลิซ่าอย่างมาก โดยกระแสยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะคะ เมื่ออดัมเลอวีน นักร้องนำของ Maroon 5 ไปออกรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon พร้อมกับเปิดเผยค่ะว่าวงเนี่ยเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะ ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ พร้อมกับกระแสข่าวลือถึงอัลบั้มใหม่แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตในอนาคต และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แฟนๆ ยังพบว่าทีมถ่ายภาพของ Maroon 5 ได้ติดตาม Instagram ของลิซ่าค่ายลาวนะคะ รวมไปถึงผู้จัดการของเธอทั้งสองคนก็คืออลิสแล้วก็เชส อีกทั้งบัญชีทางการของวงยังไปกดไลค์ภาพล่าสุดของลิซ่าด้วย ซึ่งในโลกโซเชียลนะคะ นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และสำหรับลิซ่าเองค่ะ การร่วมงานกับ Maroon 5 เนี่ย อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญนะคะ ในเส้นทางระดับสากลของเธอ หลังจากเคยร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมาแล้วค่ะ ทั้ง DJ Snake Ozuna รวมไปถึงล่าสุดกับ Doja Cat แล้วก็ Raye นะคะ ในเพลง Born Again เรียกว่าหลังจากเทศกาลดนตรี Coachella 2025 สาวลิซ่ายังคงเสิร์ฟต่อนะคะ ด้วยการปล่อย Live Performance Video ออกมาให้แฟนๆ ได้ว้าวกันอีกครั้งค่ะ กับผลงานเพลง Rapunzel นับว่าเป็นเพลงลำดับที่ 7 ของอัลบั้มเปิดตัวเดี่ยวของลิซ่าที่ชื่อว่า Alter Ego โดยมีเมแกนเดอะสตาเลียนนะคะแรปเปอร์แล้วก็นักร้องชาวอเมริกันมาร่วม featuring ด้วย งานนี้ค่ะได้เห็นลุคสุดจึ้งของเธอพร้อมกับผมยาวสีบรอนซ์นะคะเป็นเจ้าหญิงรอพันเซล กับชุดสุดแซ่บสีชมพูทำเอาแฟนๆค่ะ เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับกดถูกใจกันแบบรัวๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวไทยนะคะที่ไม่หยุดนิ่ง แล้วก็เสิร์ฟผลงานปังๆ ให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และถ้าข่าวลือที่ดูท่าแล้วนะคะ ว่ามีแนวโน้มว่าจะจริงแน่นอน เราคงได้เห็นผลงานของสาวลิซ่าที่ร่วมงานกับวงป๊อปร็อกชื่อดังอย่าง Maroon 5 เร็วๆนี้ไม่เกินรอแน่นอนค่ะ